ครับรีวิวฝาสูงต่ำนะครับ ฝาสูงต่ำตาสวยนะฮะ เป็นฝาแม่เหล็กนะครับ เป็นงานแม่เหล็กนะฮะ ตาสวยทุกลูกนะฮะ ตื้นนะฮะ เป็นงานแม่เหล็กนะฮะ แม่เหล็กจับติดนะฮะที่ฝานะฮะ ที่ฝาที่ลูกแม่เหล็กจับติดนะฮะ แต่ลูกไม่ดูดกันฮะ ไม่มีหน้าดูดกันเลยนะฮะ การเล่นนะเขย่าง่ายๆเขย่าเต้นๆนะฮะ แรงๆ ไปตรงสูงผมว่าใครก็ทำได้นะ แรงๆเต้นๆต้องเข้าหาจุดจริงๆนะ ถ้าไม่เข้าหาจุดจริงๆแบบเมื่อกี้ไม่เป็นงานนะฮะ ความแม่นมันประมาณ 85-90% ดู ทีนี้เป็นแน่นอน เพราะมันเต้นเข้าหาจุดเลย เป็นสูง สูง 11 ต่ำ 11 นะฮะ ไม่มีที่ชาร์จ ไม่ต้องชาร์จนะฮะ งานคงทนถาวร ดูตาม เขย่าไปหาต่ำเลย เห็นไหมฮะ แล้วเทได้นะฮะ เทลูกตกปกตินะฮะ ไม่รู้นะฮะ ไม่มีเสียงการฟังนะฮะ เห็นไหมฮะ เทตกปกติเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เทก็ปกตินะฮะ ไม่มีเสียงการฟังนะฮะ วิธีการเคล็ดลับการเล่นฝาสูงต่ำนะฮะ ท่านกลัวว่าเทแล้วมันดูดฝาหรือติดฝาหรืออะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ดูดไม่ติดนะฮะ สำหรับว่าลูกค้าที่เล่นของคนอื่นของช่างอื่นนะฮะ ผมแนะนำตรงนี้เป็นจุด ตรงนี้เป็นจุด ท่านก็เทออกจากจุดนะฮะ หันไปก็เทออกจากจุดแค่นี้เองฮะ ง่ายๆมาลองดูความแม่นอีกทีนึงฮะ ตั้งหน้าลายก็ได้เอาหน้าลายเลย เล่นหน้าลายเลย ตั้งเอี่ยวเลย ดูนะฮะ ตั้งเอี่ยวเลย ดูว่าผมสั่งสูงแล้วจะเป็นสูงไหม ดูนะฮะ เขย่าเต้นๆ เข้าหาจุดเป็นสูงเลยเห็นไหมฮะ ทีนี้ตั้ง6เลย ตั้ง6เลย ตั้งหน้าลายตั้ง6เลย แล้วผมเขย่าไปทางต่ำดูนะฮะ ดูที่จะเป็นต่ำไหม ต่ำเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ หน้าลายเล่นได้ สี่ทรงเอี่ยวเล่นได้นะ แม่นนะครับ แม่น ถ้าเขย่าเต้นนะฮะ แม่นเลย ดู อย่างนี้เป็นสูงฮะ เต้นเลย เห็นไหมฮะ แต่ถ้าท่านเขย่ากลางๆ แล้วเทไปอย่างนี้ คิดว่าจะเป็นสูงไม่เป็นนะฮะ จบคลิปครับ ขอบคุณมากครับ สั่งได้เลยนะฮะ ราคา 2,500 บาท ปลายทาง 100 บาท 2,600 นะครับ ขอบคุณครับ สิ่งที่ท่านจะได้อีกอย่างหนึ่ง มีฝากับลูกนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้มี2อย่างนะครับ โอเคครับ